พ่อการใช่ พ่อการใช่
ผู้ดักผู้ดักอยู่ในกระบี่เลย
<laughs> ผู้บ่อยากเดินไกลเด้
ไอ้นี่ติ
นู่น
โอ้นอกรถโอ้
อยู่ในรถแมน
โอ้ยรถ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุยในแชทเอา
ประกาศ
ขาคุณเนี่ย
เออเป็นหนังเป็นหนัง เป็นหนัง
นอนนำกันสองคืน
โอ้ยคือว่าจังสัน
เอ้ย
เดี๋ยว เขาเปลี่ยนรสชาติทันที
คนอื่นหอมแก้มไปแก้มหอมแก้มคนอื่นเขาอ่ะ
ไม่ได้ถาม ไม่ได้ถาม
เสียความบริสุทธิ์แล้ว
พี่ภูมิเป็นผู้ชายแล้ว แอดมินก็
โอ้
แอดมินก็พร้อมแอดมินก็
แอดมินเป็นอะไร
แอดมินก็พร้อมที่จะเป็นผู้หญิงแล้ว
มาส่ง ลาน้อยขึ้นรถตู้
โอ้ยล่ะรับบ่ได้แหม่
เอาธรรมชาติมันเป็นอย่างนี้
อุ้งอิงรับบ่ได้
อุ้งอิงรับอะไร
โอ้ ยเนาะ
เป็นอย่างเนาะปัตตานี
รับได้แน่ลูกรับได้แน่
แหม่
องค์หญิงองค์หญิง
เอามอดอิงดิโอ้
เอา ถุงเท้าก็ย่านออกมาจังสั้น เอาโอ้ยถุงเท้าก็เป็นจังสั้นบันนี้
ไปนอนไสนี่
พุ่มเสียโตแล้ว
ไปนอนไส
ตั้งงานค่ะ
เขามาหากันเหรอจ๊ะ
พี่แอร์ข้างล่างมองร้านนั่งเนี่ยนี่
เขามาหากันเหรอจ๊ะ
โอ้ยไปเต้นยอยๆอยู่นะไปที่อยู่
ผู้ใด
พูดเป็นเรา
มีคลิปเด้อเบิ่งในคลิปเอา เบิ่งในคลิปเอา
เต้นยอยๆอยู่นั่นไปเต้นอีหยัง
เออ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  พ่อนงามว่าสัน
สามแล้วถึงไม่ดี
ป๊าดส่องรจนาเด้อโผดโพอีหลีพุ่น
เงี้ยเข้าไปอีก
พอแล้ว
วัดถึงเลย
โอ
แง่ว่าสัน
้ย
โอ้ยแย่เขามาหลาย
พุ่นอ่ะ อู้นางเอกน้อยพุ่น
แย่เขาผู้ดังหลายพี่มา
ไม่
พุ่นนางเอกน้อยคอยพุ่นป๊าด
โอเคครับพี่น้อง
แย่กันไปไกลเถอะยามไป
เออไป ไปแล้ว
คู่แข่งคู่แข่ง
ไปแล้ว
คู่แข่ง
บอสพ
นางเอกใหม่
บอสคนมาเจ็บสมัคร
บ่รับแต่ว่ามึน
เอาขึ้นรถด้วยอย่าลืมจะ
เล่นละลูกสาว โอ้ยขึ้นรถแล้วพี่น้องหนูบ่ทันดอกวันนี้หนูสาพอด
เขาเห็นก็เก็บ
ของมาเก็บ
เต็ง เต็ง
เต้าแม่เต้าแม่
เต็ง เต็ง เออ
ไปนอนคนละห้องนะ
เออ
แม่ติมโดนอุ้งอิงแซวแล้วค่ะ
ไม่คือแบบอยากให้ป๊าป๊ากับมามีอยู่ด้วยกันไง
เอออยากให้มีความสุขเนาะ
มามีน่ารัก
ไม่อยากเป็นกก
ความลับแตก
ได้ความคอ
เออ
เออ เอา
แต่ว่า
ขี่ตามนะ
แต่ว่าแอดมินก็กับภูมิก็จะนอนด้วยกัน
ขี่ตามนะ ห้ามชะลอนะ
หมอนอิงก็มีคนตามไปแล้ว
ยาวเลยใช่ไหม
หนูก็นอนคนเดียวนะลูกนะ
ได้ค่ะ
เออ หมอนอิงก็มีคนตามไปแล้วนะ
ใครคะ บ่าวเอกเหรอคะ
พ่อเอกก็จะไปก็หมอนอิงแล้ว
อ๋อ พี่เอกนี่เอง อ๋อ
เป็นข่าวแล้วครับ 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 หมอนอิง
เออ ถามสุดแล้วซื้อ
ๆ ตอนมือถือถึงเตยนะ ฉันบอกกันแล้ว
บอกว่า ตายแล้ว มีแต่คนมีคู่ อีหล่าสินอนกับไผล่ะลูก
นอนผู้เดียว
ผู้เดียวก็ได้ ขี้เกียจนั่นนะ ขี้เกียจ
ส่องนี่แหม คือมันแย่ออกไปอีกแล้ว ยาวสุดแล้วบอก
บอกไหม อ่อนๆ
เอา
ภูมิ ภูมิ
ได้ 8 นาทีแล้วติพ่อ
บ่แปดครับ พ่อตัวยอมแพ้ส่องรจนาแล้ว ยอมแพ้ส่องรจนาแล้วล่ะ
ยอมแพ้แล้ว ถอยแล้ว พอกันใส่
ขอโทษนะจ้า โทษ
มาส่งหล้าน้อยขึ้นรถตู้นะครับ เดินทางไปงานต่อ ทุ่งเขาหลวงนะครับ ทุ่งเขาหลวงร้อยเอ็ด มาแลงนะครับ
ครบนาทีไปจ้า
บ่จ้า
แต่บ่ครบหันมาทางพี่จ้า
เป็นหยัง เดี๋ยว บ่ทันครบ บ่ทันครบ เหลือ 3 นาทีพุ้นนะ เหลือ 3 นาทีพุ้นนะ จักสิถ่ายหยัง เอ๊ะ
ไม่ได้
นี่ ว่าท่านน้องมาเบิ่งน้องคนนี้ ครบแล้วยัง ครบแล้วยัง เหลือจักนาที เหลือจักนาที
แม่ติ๋มเห็นไหม แม่ติ๋มเห็นไหมดู
เอาไป มาเบิ่งของแปลกมันมา
ผู้ใดบ่ทัน 8 นาทีหันไปใส่แม่ติ๋มเลย
เอ้ย
แม่ติ๋มมาใหม่ แม่ติ๋มมาใหม่
เกิดแบบนี้แหละ
เอก เอก
แม่ติ๋ม
ไปห้องน้ำเด้อ ปวดฉี่ ได้บ่ ได้บ่
ครบไปจ้า บ่ครบหันมาพี่
ไปแล้ว เอ้า
ไปแล้วนะ
ไปแล้ว
ไปแล้วนะคะ
เย็นนี้เจอกันที่ทุ่งเขาหลวง จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ไป บ่ทันพอ 8 นาทีดอกเฮาก็ได้ รอเพิ่นไปแล้วก็สิไปซั่นตั๊วเนาะ พบกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ